เดือดแน่นอนคืนนี้เหงียนมั่นใจ เอาชัยชนะกลับบ้านได้แน่ เตรียมซัดเจ้าภาพฝรั่งเศส โดยล่าสุดสื่อของ Vietnam ได้นำเสนอว่าวันนี้เป็นวันของนักกีฬาหญิง Vietnam เพราะวันนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิง Vietnam จะลงแข่งใน FIVB Challenger Cup ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์แรกในโลกกับการปรากฏตัวของ Vietnam หญิง ในเวลาเดียวกันทีมฟุตบอลหญิงก็จะลงแข่งกับโปรตุเกสในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์โลกหญิง 2023 หรือฟุตบอลโลกหญิง 2023 FIFA Women World Cup 2023 ทีมหญิงทั้งสองทีมได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ด้วยความทุ่มเท ความตั้งใจ ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้ พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรักกีฬาหลายล้านคนทั่วประเทศ ทั้งทีมฟุตบอลหญิงและวอลเลย์บอลหญิง Vietnam ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศชาติ และเราก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้น โปรดสนับสนุนและให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลหญิงและฟุตบอลหญิงของ Vietnam ต่อไป เราเชื่อว่าด้วยสปิริตและความมุ่งมั่นพวกเขาจะสามารถนำชัยชนะอันน่าทึ่งในเวทีนานาชาติมาได้ นอกจากนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิง Vietnam จะลงทำศึกนัดสำคัญกับเจ้าภาพฝรั่งเศส ในวันนี้เวลา 22 นาฬิกา ส่วนการแข่งขันระหว่างทีมฟุตบอลหญิง Vietnam กับโปรตุเกสมีขึ้นในเมื่อเวลา 14:30 น.โดยขอเผยแพร่ความภาคภูมิใจและเกียรติยศให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงและฟุตบอลหญิงของ Vietnam ด้วย พวกเขาคือฮีโร่ของเรา และเราภูมิใจที่มีพวกเขาสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า แล้วจะรู้ว่าของจริงเป็นยังไง จะได้เลิกพูดว่าเขาอวยทีมไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เล่นคะแนนให้ถึง 20 ทุกเซตก็ถือว่าดีแล้วสำหรับ Vietnam คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบโฟทีแต่ไม่ชอบแฟนคลับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยากครับไม่ได้ดูถูกนะเอาชนะฝรั่งเศสให้ได้เสียก่อน ถ้าไม่มีโฟทีหมดหวังแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สู้ๆนะเราจะคอยเชียร์พวกเธอ หวังอย่างยิ่งว่าทีมของ Vietnam จะเจอกับทีมไทยในสนาม VNL บ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยากครับที่จะผ่านค่อยไต่เต้า อย่าทะนงตัวเองว่าเก่ง มาเทียบกับไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เชียร์ค่ะ แต่ยังไงก็โดนฝรั่งเศสทุบ เพราะฝรั่งเศสก็เต็งมงเหมือนสวีเดนและยูเครน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โมเยอะเลยนะ ถ้าไม่ได้ก็อายนะจ๊ะ จะดูว่าจะพูดอะไรกันอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฝรั่งเศสสู้ๆนะ เพื่อความสงบสุขของโลกอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า FC 4T จ้ะ ถึงแม้ว่ากองเชียร์พวกเธอจะแซะไทยอยู่เรื่อย เราก็ไม่โกรธหรอก รู้สึกขำมากกว่า สู้ๆนะ Vietnam เอาแชมป์กลับมาให้ได้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ได้ดูถูกนะ แต่ผมว่าโคตรจะยากเลย ขนาดไทย ถ้าหลุดลงไปเล่น challenge ยังยากเลย ทีมยุโรปแข็งๆทั้งนั้นนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ธรรมดาก็เชียร์นะเพื่อนบ้านกัน แต่ที่ไม่ชอบคือสื่อ กับแฟนชาว Vietnam ชอบแซะ และเอามาเปรียบเทียบกับไทย ทางที่มันคนละชั้นกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใช่ค่ะ กองเชียร์เกรียนคีย์บอร์ดที่ทำเสียทำให้คนไม่ชอบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถือซะว่าไปหาประสบการณ์ระดับโลกนะจ๊ะ จะได้รู้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง เพราะกองเชียร์ประเทศเขาอยากจะเทียบกับไทยและชนะไทยเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แมตช์แรกก็เจอเจ้าภาพเลยมีหวัง go home แต่ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ ถือว่ามีคนออกตังค์ให้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วกันนะเหงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เปิดโลกเอานะจ๊ะ จะได้รู้ว่าของจริงมันไม่ได้ง่ายแบบอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทั้งทีมจับ 4T ได้เหงียนก็ไปไม่เป็นแล้วละจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คู่แข่งไทยขอให้ผ่านฝรั่งเศสนะจ๊ะสาวเหงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ได้ดูถูกนะ แต่มันยากมากสำหรับวอลเลย์บอล Vietnam ขนาดเจอคาซักยังไม่รอด ยังไม่ผ่านเลย นับประสาอะไรกับทีมฝรั่งเศส คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยเชียร์ Vietnam ตลอดแต่ทำไม Vietnam แขวะไทย คอมเมนต์ต่ำๆแย่ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปีแรกไม่น่าไหวเพราะเหงียนไม่เคยเจอทีมในยุโรป ถ้ามีประสบการณ์และสไตล์การเล่นเป็นของตัวเองเหมือนไทยและญี่ปุ่น พอนึกอะไรไม่ออกก็ยกให้ 4T คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกินหมู่บ้านนะเวียด เชียร์นะแต่ไม่น่าจะผ่าน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอไปก่อนนะจ๊ะ Vietnam น่าจะจอดป้ายที่ฝรั่งเศสนี่แหละ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เงียนระทึกแน่วันนี้ เจอของจริงบทพิสูจน์เก่งจริงอย่างที่พูดไหม แพ้ตกรอบกลับบ้านทันที เทียบสถิติอันดับโลก วอลเลย์บอลหญิง Vietnam vs ฝรั่งเศส ก่อนแข่ง Challenger Cup 2023 ล่าสุดสำหรับความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลสุดสำคัญอย่างวอลเลย์บอล Challenger Cup 2023 ประเภททีมหญิงจะแข่งขันกันที่เมือง ลาวาน ประเทศฝรั่งเศส เพื่อหาทีมเดียวที่จะได้ตั๋วไปลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL ในปี 2024 โดยจะมีการเทียบสถิติกันให้เห็นชัดๆ อันดับโลกวอลเลย์บอลหญิง Vietnam กับฝรั่งเศส ก่อนที่ทั้งสองทีมจะแข่งขันกันในศึก Challenger Cup 2023 เพื่อชิงตั๋วลุย VNL 2024 ว่าใครจะมีโอกาสมากกว่ากัน โดย Vietnam ในฐานะตัวแทนแชมป์จากเอเชียต้องเจอศึกหนัก พบทีมชาติฝรั่งเศสเจ้าภาพ ว่าที่โฮสต์โอลิมปิก 2024 งานนี้ไม่มีคำว่าพลาด เพราะถ้าแพ้คือตกรอบทันที โดยก่อนที่การแข่งขันของทั้งสองทีมจะเริ่มต้นขึ้น เรามาดูกันว่าอันดับโลกของทั้งทีมชาติ Vietnam และทีมชาติฝรั่งเศส เป็นอย่างไร เริ่มจากทางฟากของ Vietnam ที่เพิ่งมีอันดับโลกหลังจากคว้าแชมป์เอเชียมาได้ ในตอนนี้ทัพนักตบสาวดาวทอง อยู่ในอันดับที่ 47 ของโลก มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 74.28 คะแนน ส่วนทางด้านของฝรั่งเศสรั้งอยู่ในอันดับที่ 21 ของโลก มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 157.49 คะแนน ทั้งสองทีมอันดับโลกห่างกันถึง 26 อันดับ และมีคะแนนสะสมต่างกันถึง 83.21 คะแนน เมื่อเทียบกันแล้ว สาวแดนน้ำหอมมีแต้มต่อกว่าเยอะมาก ทั้งความเจ้าบ้าน และเป็นทีมยุโรป จุดเด่นด้านส่วนสูงถือเป็นงานยากของสาวดาวทองเลยทีเดียว โดยสถิติการเจอกันของวอลเลย์บอลหญิง Vietnam vs ฝรั่งเศส เพื่อหลายคนยังไม่ทราบกันการแข่งขันในศึก Challenger Cup ครั้งนี้ของทีมชาติ Vietnam ถือว่าเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ นอกภูมิภาคเอเชียครั้งแรกของพวกเขา ทำให้จนถึงตอนนี้ Vietnam ไม่เคยเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสมาก่อนหน้านี้เลย แม้แต่ครั้งเดียว โดยในวันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม Vietnam จะเจอกับฝรั่งเศส เวลา 22 นาฬิกา สามารถชมถ่ายทอดสดได้ที่ VBTV สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า เคยดูทีมชาติฝรั่งเศสเล่น ประมาทไม่ได้เลย เก่งคล่องแคล่วทีเดียว อีกทีมที่น่ากลัวคือสวีเดน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสำหรับเราแล้ว ทีมฝรั่งเศสถือว่าเป็นทีมเล่นดีทีมหนึ่ง อีกทีมหนึ่งก็คือยูเครน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตัดแฟน Vietnam ปากดีไปก่อน ก็อยากจะเชียร์ Vietnam อยู่นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูหน้านักกีฬา Vietnam ก็อยากจะส่งแรงใจไปเชียร์ เพราะพวกนางพยายามมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ พลันหางตาเหลือบไปเห็นกองเชียร์ Vietnam โอเค ยืนดูเฉยๆดีกว่านะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เจอใครไม่เจอนัดแรกเจอเจ้าภาพฝรั่งเศส เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ อย่างน้อยก็ทีมจากอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะ ฟอร์ม Vietnam ไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่ติดตรงประสบการณ์นี่แหละ เจอสูงๆ บอลฝัง บล็อกแน่นๆ จะไหวไหม ต้องตามชมกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ยังไม่เคยเจอผู้เล่นตัวสูงๆคงจะเล่นเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์ครับ โอกาสชนะมีน้อยมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งานนี้แหละ เดี๋ยวเงียนจะรู้ว่านรกมีจริงทั้งสูงและตบหนักเน้นๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่รอดหรอกเงียนเป็นไปได้ยากมาก ขนาดสมาคมวอลเลย์ Vietnam เขายังไม่ให้งบสนับสนุนเลย แล้วดันทุรังไปต่อ ไม่ได้รับการดูแลจากรัฐ สู้ไปก็เหนื่อยเปล่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก่อนคุยทับถมไทย เอาชนะให้ได้ก่อนนะจ๊ะค่อยคุยนะจ๊ะเหงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผลงานจะคุ้มค่ากับที่เขาช่วยออกค่าใช้จ่ายให้หรือเปล่าเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็อยากเห็น Vietnam ไปเล่นใน VNL เหมือนกันนะ แต่กองเชียร์เวียดปากดีก็เลยไม่อยากจะเชียร์เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมอันดับ 4 ของเอเชียน่าจะไม่รอด เพราะไม่เคยออกไปนอกบ้านเลย เว้นแต่โฟทีขนาดตัวเตี้ยอย่างไทยยังผ่านไม่ได้เลย เจออินโดก็เกือบขิด เป็นประสบการณ์ไปเรื่อยๆจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวียดต้องมีคนช่วยโฟทีทำแต้ม ถ้าให้แบกคนเดียวยากอยู่นะจ๊ะรอบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สู้เขานะจ๊ะเวียด เห็นพวกกองเชียร์ว่าเราไว้เยอะ แต่เราไม่ว่าเราเอาใจช่วยพวกเธออยู่นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวียดเจอศึกหนักเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เจอยุโรปให้มันรู้สึกซะบ้างนะเวียด หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ